นกอะไรไม่รู้นะครับโอ้ยมีแกล้งตายนะครับโอ้คออ่อนหมดเลย ติดใจนะ ว่าจะปล่อยเป็นสักหน่อย เขาเรียกนกอะไร ใครรู้บ้างครับ ก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับ จาก เด็กๆที่เคยเห็นมา ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ อ๋อไม่ยอมไปอีกนะครับ โอ้มีแกล้งตาย ไม่ไปสงสัย เขินนะครับสงสัยเขินไม่กล้าไป นั่นนั่นนั่น มีคอตกนะครับ ไปแล้วครับ เข้าป่าไปแล้ว